เปิดก่อนให้พูดก่อนดิได้ป่ะพูดก่อนได้ป่ะ
หกหกกับห้า
นะพูดก่อนได้ป่ะล่ะ
หกหกกับห้าหกกับห้าจัดไป
อัดอัดอัดไว้หรือเปล่าอัดไว้หรือเปล่า
กำลังจะอัดนี่ไง
เฮ้ยเอาเอางี้หกกับหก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 ได้แน่นอน
ขอกูพูดเปิดก่อนได้ไหมแดนนี่
เปิดไม่เอาเลย
โหอะไรวะ ก็สวัสดีนะครับวันนี้ก็จะมาเปิดกล่อง
ไม่ไม่สวัสดี
เปิดกล่องเกมสิ
อัดอยู่แล้วสิ
แย่เลยช่างมันช่างมันถือว่าอัดเปิดเปิดเปิดไปแล้วแล้วกันก็วันนี้นี่ก็เป็นคลิปแรกที่
ไม่ เจ๊ง เฮ้ยหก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 
ไอแดนนี่เอ้ยตัดช่วงนี้ออกเลย
หกหก
ก็สวัสดีด้วยนะครับ
กดไปเลย
ไอ้เต้เอ้ย
กดไปเลย
<laughs>
สวัสดีนะครับวันนี้ก็จะมาเปิดกล่องเคาน์เตอร์สิบกล่อง
กดไปเลย
<laughs> ช่างมันเปิดแล้ว
หกกับหกไม่เลือกคีย์ก่อน
โอ้โหอะไร
กด
เลือกคีย์
วะ
ไปเลย
ก่อน
ไม่ไม่เลิกก่อนเลิกก่อนเลิก
บอกให้เลือกคีย์ก่อน
เนี่ยนะอันเนี้ยนะ
เลือกคีย์ก่อน เรียกคีย์หกแล้วกดกล่องหก
ไอ้เหี้ยปิงเท่าไหร่เนี่ย
กล่องที่หก
กล่องที่หกเลยจ้ะ
โอเค
แล้วก็กดเลย
ไปเลยไปเลยไปเลย
ดู ยู เอส พี Q confirm Q confirm Q confirm
เดินเดินเดิน เวนิ่งวะ
มันมันนิ่งวะ
คิว confirm
เน็ตกากเกินอ่ะ
บาเลตา
คิว confirm ไหมล่ะ
เฮ้ยได้ปืนจริงๆด้วย
ดัวลิงดากอนเอ้ยก็สวยอยู่
เฮ้ย
ใช้ได้
คุณภาพอะไรวะ
แต่กูไม่ค่อยใช้ไงกู
ให้เดาก็คงเป็นฟิวเทสโง่
เวิลโอ้โหนี่เวิลวอลเหรอ
กล่องสองกล่องสอง
กว่าเดิมอีก
กล่องสอง
ใส่ไปแล้วกันช่างมัน
ต่อไปขออ้าวเต้เลือกบ้างคราวนี้ตัวเลข
อืม
กล่องสอง
อะไรดี
กูควรจะเลิก
เต้
<laughs> กุญแจที่เท่าไหร่ว่ามา
กล่องสอง
สอง
เอ่อกุญแจที่กุญแจสุดท้ายเลยกล่องสอง
เต้
กุญแจสุดท้ายกล่องสอง
ของสามเหอะ
เอาสองสองก่อนแล้วกัน
สอง ไปเลยสองเลย
อาสองเลย
เดินเดิน
ไม่เชื่อหมอไง จบแล้วหมอไป
เดิ
อุ้ยปั๊บผ่านไป
นเดิน เดิน
มันกระตุกเกินไปอ่ะไม่รู้เรื่อง
Nothing to say <laughs>
เฮ้ยได้ของดีอีกแล้วอ่ะ
ของดีแมวเลย
ก็บอกเดิมไอ้เหี้ย
ขอเปิดขอเลือกเองสักกล่องดิ
สุดยอดของดี
โอ้ยดันกด Steam Market อีก
จะเปิดหมดเลยวะเนี่ย
เปิดแค่ห้าอันพอเหลืออีกห้าอันค่อยเปิดพรุ่งนี้
คราวที่แล้ว กล่องกล่องที่สี่ได้มีดพูดเลยกล่องที่สี่ได้มีด
อ่ะจัดไปที่สี่
นี่กล่องที่สาม
แต่กูว่าน่าจะกล่องที่สามนะ
อันนี้น่าจะออกของเกรดม่วง
โคตรม่วงเลย
นั่นไงม่วงนะ
เกรด
มีตั้งหลายม่วงไงสัตว์ เห็นไหมบอกแล้วกล่องสามไอ้สัตว์
กล่องหมายถึงว่ากล่องสีได้เลย
ก็นี่ใบเกิดกล่องสีไหมอ่ะ
เอาไงไม่หมายหมายถึงกล่องที่สี่ที่เปิดอะ
เออเนี่ยกล่องต่อไปได้มีด
โอ้ยกด Market อีกแล้วกดผิด
Shadow Dagger
กล่องกล่องกลางเลยกะใบกล่องกลาง
อันไหนว่ามาอันกลางใช่ไหม
กล่องกลาง
อันที่สาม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 บอกว่าสามสามให้
เอาสามสามก็สามสามวะเรื่องมาก
เออโอ้ให้มันรู้เรื่องบ้างดิ
อะไรมึงเนี่ย
ว่าเจ๊งหรอก
กูกูเจ๋งแต่กูซื้อกุญแจแล้วเนี่ย จัดไป
ตลอดอ่ะ
อ่ะสามสามดูดิเป็นไง
สามสามได้มีดเนี่ยไม่รู้หรอ
เชียร์ครูยังดีวะ
ดึนดึนดึนอ่าม่วงก็โอเคมั้ง
Field Test ว่ะ
โอ้
สโตนโค
ราคาเราเราสิบห้าบาทไหม
ไม่มี StatTrak โผล่มาเลยอะกล่องต่อไป StatTrak แน่กล่องแรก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 
อีกสักอันหนึ่งอ่ะอันสุดท้ายละ กล่องแรกก็ได้กล่องแรกก็ได้เอาอันแรกทั้งคู่เลยมา
ฮะไม่ไม่ไม่กุญแจเอาสัก อันที่สามจากซ้ายอะไรประมาณนั้น
โอ้โห
อะไรวะ
มีหลักการเยอะแยะ
อันที่สามจากซ้าย อันที่สามจากซ้ายมันอันนี้นะ
อาจากท้ายจากท้าย กุญแจนะ
กล่องแรกอืมกล่องสุดท้ายอะ Destiny Draw
นั่นแหละ
พึบ
คืออะไรกูเห็นยังอยู่ตรง ยู เอส พี เลย หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วไงล่ะมีดมีด
ทำไมมีดเป็นสีเขียววะ
น่ารักมากเลย
กูวันนี้เจ๋งพรุ่งนี้แม่งก็เจ๋งเลย
กินแม้ดี
เฮ้ยพรุ่งนี้ก็เปิดอีกห้ากล่องแล้วกัน แค่นี้พอละช้ำ
เฮ้ยอะไรเนี่
ช้ำใจ
เข้าไปเช็ค
ยเปิดอีกกองหนึ่งขอหกขอหก
หกจริงดิ
หกหกไงบอกว่าเลขโชคดีวันนี้
ไหนดู inventory มึงดิ
อืมอีกกล่องก็ได้วะโห
กดไปเลยดราก้อนคอยออกจริงๆ
เดินเดิน จริงเหี้ย
ดรา ออก
<laughs> โคตรดักก้อนคอยเลย
ดราก้อนคอ
แต่ถ้ามันจะอะไรมินิมอลแวร์ป่ะ
ไหนดูดิ
ดูสิ
ส่งคีย์มาอันนึง
ส่งให้ก็แย่ละ
inventory
เดี๋ยวส่งเดี๋ยวส่งปืนเจ็ดสิบห้าบาทให้
โอ้โห
สี่อ่ะสี่สี่ได้นะร้อยเปอร์เซ็นต์
สี่สี่
เอาจริงๆ
ไอ้เฮียเชื่อมั้ย
เออ กล่องที่สี่ดีก่อน
ไม่เชื่ออย่าไป
ไอ้เฮียพูดผิด
เลือกเลือกคีย์ก่อนเลือกคีย์ก่อนนี่
ไม่เลือกคีย์ก่อนเลยเอาคีย์ที่ที่สองจากท้าย
เออคีย์ที่สี่แล้วกล่องที่สี่
เอาใจเย็นๆเอาอัน
อ่าแล้วแต่
อ่ะขอบคุณขอบคุณเรื่อง
มากกว่า
Shadow Dagger ด้วยนะเว้ย
เอาอันมาก เอาอันมากกว่าก่อนดีแล้วค่อยเอาอันน้อย
เฮ้ยขอบคุณยังเนี่ยได้ Shadow Dagger เนี่ยขอบคุณยัง
ถ้าไม่ได้อะถ้าไม่ได้
ได้อยู่แล้ว
กุญแจให้สามกล่องแล้วอ่ะ
ได้เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ยกุญแจให้สาม
คือมันได้มันได้ Shadow Dagger อยู่แล้วเว้ยดูก็รู้แล้วดูให้ดี ตื้อตื้อตื้อ StatTrak ด้วย
เหี้ย
<laughs>
ได้ Shadow Dagger StatTrak ด้วย
ชาโดพ่อ
แท็กพ่อ
เฮ้ย คุณภาพอะไร Field Test ป่ะเฮ้ย
ดูก็รู้อ่า Battle Scare
เวอร์วอน เวอร์วอนหรือเปล่าดูดิ
ไม่ไม่ใช่ Battle หรอก Battle มันหนักไป
Field Test ว่ะเนี่ย Field Test เหรอ
เนี่ย
เอาวันไหนสามดอก
เปิดไปเรื่อยเปิดยังไงก็ได้แล้วเบื่อสามอันแล้ว
เต้ไหนดิเอาไหน
คีย์ที่สี่อาจจะได้ Shadow Dagger
เออเอาเอาเอาคีย์ที่มึงชี้อยู่แล้วกล่องแรก
กล่องแรก
คือมันได้แน่นอนไงแต่มันได้อันที่สี่ไง มันสองสามก็คือเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โห
ไอ้เหี้ยสองอัน
โอ้โอ้ my god do you see that
ไงล่ะไงล่ะ
ไอ้สัตว์
motherfucker
ไงล่ะ
ทำไมไม่ได้อีกอันวะไม่ได้แม็กเทนอีกอันวะ
ฮะ เอาละ
เอาวันละเพี้ย
เฮ้ย
ไอ้ใช่อันเดิม
ชีวิตนี้ได้เห็นสีแดงก็เพี้ยวแล้ว
ดูดิไอ้เหี้ย
ชีวิตนี้ได้เห็น
เหี้ยโคตร
สะเห็นเห็นสีแดงก็คุ้มแล้ว
ตลกวะเนี่ยไอ้เหี้ย
<laughs> แบบฮามากอะโผล่มาแบบ แล้วก็หายไปเลย
What the fuck
แนะแนะนำให้ไปหาอะไรมาดื่มระหว่างเปิดด้วย แล้วมันจะได้พอพอยกซดปั๊บแล้วมันจะได้ทันที
แนะนำ แนะนำให้ไปทำบุญมาใหม่
เอ่ออันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง
ไอ้เหี้ยเปิดกล่องสุดท้ายแล้ว <laughs> จบเลย
ได้แล้วได้แล้ว อันเนี้ยได้เลย เตรียมเฮเลย เตรียมเฮ
เออเออ
เฮโฮม
เขาไม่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 อีกกองอีกกองอีกกอง
กองสองกองสอง
เออ
กดตรงไหนอ่ะว่ามากดตรงไหน
เฮนะเว้ยเตรียมเฮเตรียมเฮเตรียมเฮ
กดตรงไหนว่ามา
กดตรงไหนก็กดไปดิ
ตัวตัว S ตัว S ตัว S ตัว S
ฮะ
ตัว S
Dragon Coin ตุ้ย Golden Coin ไม่ใช่ Dragon Coin มันมีแต่ Dragon Lore
ดึนดึนดึน
มีดหันน่ะ
ดึนดึนดึน
nice nice nice
ตลกปะเนี่ยไอ้เหี้ย
โคตรเหี้ยวะ
เปิดท่อเปิดดูมาสี่อันแล้วเนี่ยไอ้สัตว์
ไงล่ะ
แล้วแต่แท็กกันนะเว้ยอันเนี้ย
ตลกปะเนี่ยไอ้เหี้ย
สุดยอดสุดยอด
สุดยอดแววเลยไอ้เหี้ย
เนี่ยมึงมีสี่อันให้เลือกใส่นะเว้ย
สนว่ากูแจก
เออไม่ได้ใช้อยู่แล้ว
เอาไปใช้บ้างก็ได้ไอ้เหี้ยฮะ
แต่ถ้าจะส่งมาก็ได้นะแล้วแต่
เออ